สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าบ้าน1ห้องนอน1ห้องน้ำจะบอกว่าเป็นบ้านของผมเองนะครับก็เลยถือโอกาสนะครับมารีวิวบ้านของตัวเองนะครับที่สร้างด้วยงบประมาณที่ ไม่ถึง 200,000 บาทนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกับช่องสวาปามนะครับ intro มา เดี๋ยวเราจะไปถ่ายโซนหน้าบ้านนะครับรอบบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับแล้วก็ในห้องนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูนะครับอันนี้นะครับเป็นบ้านที่เราเก็บเงินนะครับสร้างมาก็คือระยะเวลาประมาณปีกว่าๆนะครับแล้วก็รวมกับเงินกับและรวมกับเงินรายได้ของ YouTube นะครับถึงแม้ว่าจะได้ไม่เยอะเนาะแต่ว่ามันได้ทุกเดือนเดือนละ 1,000 บ้าง 2,000 บ้างหรือว่าบางเดือนก็ไม่ถึงพันเนาะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนแบบเป็นเงินที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเงินที่แบบว่าเหมือนอะไรวะ ปันผลเหรอปันผลประมาณรายเดือนอะไรประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรอบๆบ้านให้ดูนะครับ
ก็สวัสดีอีกรอบนะครับสำหรับตัวบ้านนะครับก็จะเป็นสีเทานะครับจะไล่สีแบบเป็นสีเทาเข้มกับเทาอ่อนนะครับแล้วก็จะเป็นเสาสีขาวเนาะแล้วก็มีประตู1บานนะครับเราจะไม่มีหน้าต่างไว้ข้างหน้าเนาะเราจะมีหน้าต่างไว้ข้างหลังกับข้างๆตรงในส่วนที่ทำงานเดี๋ยวจะพาไปดูทีหลังนะครับส่วนหน้าบ้านนะครับก็ ตกแต่งด้วยต้นไม้ใบหญ้านะครับตามที่เราต้องการเลยนะครับส่วนหลังคานะครับเป็นหลังคาแบบเมทัลชีตนะครับซึ่งเราเลือกวัสดุอุปกรณ์ที่รู้สึกว่ามันประหยัดที่สุดหรือแล้วก็ถูกที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะต้อง save ตังค์ของเราให้มากๆนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณบ้านของน้านะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านของแม่นะครับเราจะอยู่ระหว่างกลางบ้านน้ากับบ้านแม่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังนะครับข้างๆและข้างหลังนะครับ ส่วนนะครับกระถางที่วางอยู่ตรงข้างๆนี้ก็คือเราเพิ่งเพาะมอนสเตอร่าไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นข้างๆนะครับ ข้างฝั่งนี้จะไม่มีหน้าต่างนะครับ หน้าต่างจะมาอยู่ข้างหลัง ตรงนี้นั่นเองนะครับ หน้าต่างในส่วนตรงนี้จะเป็นหน้าต่างของห้องนอนนะครับ ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเข้าดูนิดนึงเนาะ พอดีว่าเราแบบใช้ที่นอนมาแบบจากบ้านเดิมนะครับ เราก็ประหยัดเงินเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อของอะไรเข้ามามากมายนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะมีหน้าต่างเช่นกันนะครับ นี่ ตอนนี้คือแดดแบบแรงมากๆ นี่หน้าต่างฝั่งนี้นะครับ จะเป็นหน้าต่างของโต๊ะทำงานนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อผ้าม่านนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราเปิดข้างในให้ดูเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณโต๊ะทำงานนะครับ โต๊ะแบบตัดคลิปอะไรประมาณนั้นนะครับ ดูหนังดูฟังเพลงแล้วก็มีตู้เย็นนะครับ แค่นี้ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็เป็นบริเวณข้างๆบ้านนะครับ นี่ก็จะไล่ไปให้ดูนะครับ ส่วนซุ้มไอ้ หลังคาเขียวๆนี่ก็คือเป็นซุ้มแบบนั่งเล่นนะครับ แล้วก็มีครัวแบบครัวนอกบ้านอยู่ที่ซุ้มนี้ด้วยเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นต้นไม้นะครับ ก็มากลับมาที่หน้าบ้านอีกทีหนึ่งเนาะ นี่นะครับ บริเวณนู้นก็เป็นบ้านของน้านะครับ แล้วก็นี่ครับซุ้มที่บอกก็คือเป็นซุ้มนั่งเล่นนะครับ มีเปลมีอะไรแล้วก็มีครัวอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณแบบข้างนอกเนาะแบบนอกรั้ว นะครับ แล้วเราก็จะพาไปดูข้างในบริเวณบ้านกันนะครับ พอดีจะเป็นการถ่ายตอนกลางคืนนะครับ อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นตอนคืนนะครับ นี่มุมนี้ก็จะเป็น มุมที่นอนนะครับ จริงๆตรงนี้เอาที่นอนเก่าจากบ้านหลังเก่ามานะครับ ก็เดี๋ยวจะซื้อที่นอนใหม่มาเทิร์นอีก1ชั้นนะครับ แต่ว่าเราจะไม่เอาเตียง เพราะว่าถ้าเกิดเอาเตียงเนี่ยมันจะเต็มเนาะ มันจะเต็มพื้นที่ เราก็คือเอาที่นอนแบบวางเทิร์นที่นอนนะครับ นี่แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะครับ อะโลคาเซียของแม่นะครับ ตรงนี้ ถัดขึ้นมาก็จะเป็น หิ้งพระนะครับ อยู่บนหัวนอนเนาะ แล้วก็ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดม่านนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่วัน แล้วก็ยังไม่มีเวลาไปซื้อนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับ เป็นมุมทำงานนะครับ นี่ก็จะมีต้นไม้นะครับ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กเนาะ นี่ก็ยังไม่ได้ติดม่านเหมือนกันนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะครับ สาเหตุที่วางตู้เย็นไว้ตรงนี้ก็คือตรงนี้เป็นมุมทำงานเนาะแล้วก็พอเรานั่งไปหิวน้ำปุ๊บเราไม่ต้องเดินไปไกลนะครับแล้วก็ หยิบน้ำกินตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ก็นี่ ยังไม่ได้จัดเนาะตรงนี้ของอะไรยังไม่มีเลยครับแบบโล่งๆเลยตรงนี้ ตรงนี้เรากะไว้ว่าจะเป็นมุม ขายของ มุมไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวจะหาของมาขาย มุมขายของก็จะขาวๆหน่อยเนาะ มาดูห้องน้ำกันบ้างนะครับนี่อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับข้างบนก็จะมี เขาเรียกว่าบานกระทุงเนาะตรงนี้ก็จะเป็นฝักบัวอาบน้ำครับแล้วก็ ตรงนี้เป็น อะไรวะซิงค์เนาะอาจจะรกๆหน่อยเนาะไม่เป็นไรตรงนี้ก็จะเป็น ชักโครกนะครับ ก็จะสีนี้นะครับพื้นห้องน้ำ กับพื้นกับผนังห้องน้ำเนาะ นี่เป็นหนึ่ง แล้วก็ ต้องบอกว่าที่เลือกแบบ ตรงนี้สีเทานะครับแล้วก็ตรงนู้นสีขาวที่เลือก2สีเพราะว่าต้องการแบบให้มันเป็นแบบทูโทนนะครับมุมนี้เป็นมุมที่นอนก็จะแบบมืดๆหน่อยอาจจะให้ความแบบว่า private ส่วนตัวมืดๆทึบๆหน่อยแล้วก็มุมนู้นเป็นมุมทำงานนะครับก็จะให้ อารมณ์แบบว่าสว่างๆหน่อยนะครับแล้วก็เพื่อจะได้แบบมี อะไรให้ยังไงเขาเรียกว่าอะไรนะให้มันแบบ สดชื่น <laughs> สดชื่น สดชื่นสดชื่นนะครับสดชื่นสดใสหน่อยนะครับก็จะเป็นแบบขาวๆเนาะส่วนมุมที่นอนนะครับเราก็จะเอาเป็นแบบ เขาเรียกว่าโทนมืดๆ dark ๆหน่อยจริงๆผ้าปูที่นอนนะครับสั่งไปแล้วแต่ว่ายังไม่มาถึงเนาะเราก็เลยเอาผ้าปูที่นอนเก่ามาก่อนผ้าปูที่นอนนี้เราก็จะเป็นสีคุมโทนเหมือนกันจะเป็นเทาขาวนะครับ นะครับในห้องก็จะประมาณนี้เนาะ ตอนคืนนะครับ นี่ ถ้าถ่ายจากมุมทางหน้าต่างที่นอนนะครับก็จะประมาณนี้ สาเหตุที่เราต้องทำฉากกั้นตรงนี้นะครับเพราะว่าต้องการให้มันแบบเป็นสัดส่วนว่าตรงนู้นเป็นที่ทำงานตรงนี้เป็นที่นอนนะครับ ก็อยากให้แบบว่า ให้มันมีแบบสัดมีส่วนหน่อยถ้าสมมติว่าเราไม่เอาฉากกั้นตรงเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเป็นแบบ ห้องโล่งๆห้องสี่เหลี่ยมอะเนาะห้องสี่เหลี่ยมเหมือนแบบอยู่อพาร์ตเมนต์ นะครับอันนี้ก็คือแบบ ให้มันแบบว่าดูแบบมีอะไรขึ้นมาหน่อยเนาะก็เลยทำฉากกั้นนะครับ แล้วมุมที่ชอบที่สุดก็คือเป็นมุมทำงานนะเพราะว่าเรานั่งทุกวัน เรานั่งทำงานทุกวันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับห้องผมนะครับในตอนคืน
สำหรับวันนี้นะครับก็ได้เวลานอนแล้วนะทุกคนก็ต้องขอตัวไปนอนแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสวาปาล์มนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายอะไรให้ดูอีกก็รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับบ๊ายบาย